Hello สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ อุ้มจะมาสอนวิธีการปั้มไลค์ TikTok แบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วนขั้นตอนนะคะ ใช้แค่เพียงลิงก์ค่ะ และที่สำคัญไม่ใช้รหัสผ่านเหมือนเดิม เอาละค่ะ ส่วนขั้นตอนนะคะ จะเป็นยังไงติดตามได้เลยค่ะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็ search คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ปั๊มฟอร์ ดอท คอม ค่ะ คำว่าปั๊มในที่นี้นะคะ สะกดโดยใช้ไม้โทค่ะทุกคน จากนั้นนะคะ เลื่อนหาเว็บไซต์ที่เขียนว่าระบบปั๊มฟอร์ ปั๊มไลค์อันดับหนึ่งของไทย แบบนี้ค่ะ ถ้าเจอนะคะ ก็คลิกเข้าไปได้เลย อันนี้คือหน้าตาของเว็บไซต์นะคะ กดเข้ามาแล้วเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ให้เพื่อนๆสังเกตขวามือนะคะ ด้านบนสุดเลยจะมีขีดสามขีดค่ะ ให้กดตรงนี้ แล้วก็กดคำว่าสมัครสมาชิกค่ะ มาถึงขั้นตอนนี้นะคะ ให้เพื่อนๆสมัครสมาชิกใหม่ได้เลยค่ะ ตรงชื่อและอีเมล ใส่ภาษาอังกฤษนะคะ อุ้มแนะนำให้ใส่เหมือนกันค่ะ จะได้จำง่าย อีเมลนะคะ ใส่คำว่า แอท จีเมล เท่านั้นนะคะ จากนั้นนะคะ กดคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ เสร็จแล้วก็กดสมัครสมาชิกค่ะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ ให้มองด้านบนสุดค่ะ ขีดสามขีดนะคะ ขวามือกดได้เลย แล้วก็กดคำว่าคำสั่งซื้อใหม่ ตรงหัวข้อการบริการนะคะ ให้เลือกคำว่าการบริการที่เปิดให้ทดลองใช้ฟรี ตรงแพ็กเกจนะคะ ให้เลือกคำว่าเพิ่มใจ TikTok ฟรีค่ะ ตรงช่องลิงก์นะคะ ให้นำลิงก์ TikTok มาใส่ ขั้นตอนก็คือไปเปิดหน้า TikTok ของเราขึ้นมา เลือกมาหนึ่งคลิปนะคะ แล้วก็กดจุดสามจุดขวามือ จากนั้นกดคำว่าคัดลอกลิงก์ค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้ลิงก์แล้ว ให้นำลิงก์เนี่ยไปวางในช่องลิงก์ได้เลยค่ะ ช่องจำนวนนะคะ ใส่ขั้นต่ำได้เลยค่ะ ก็คือ สิบ ไลค์ กดสั่งงาน จากนั้นนะคะ ไปเปิดหน้า TikTok ของเราขึ้นมาค่ะ ยอดเริ่มของเรานะคะ สามสิบแปด ไลค์ค่ะ จากนี้นะคะ เราก็ refresh หน้าจอรอยอดขึ้นได้เลย refresh หน้าจอรอไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดไลค์ TikTok ทยอยขึ้นจาก สามสิบแปด ไลค์ ไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไลค์แล้วค่ะ สรุปแล้ววิธีนี้นะคะ สามารถทำได้จริงค่ะ ยอดไลค์ TikTok ทยอยขึ้นจริง เพื่อนๆมาลองทำตามกันได้นะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถทำตามอุ้มได้เลยที่เว็บไซต์ ปั๊มฟอร์ ดอท คอม ค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนปั้มไลค์ TikTok แบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เป็นยังไงบ้างคะ จากในคลิปก็จะเห็นว่าสามารถทำได้จริงนะคะ ยอดขึ้นจริงไม่จกตาเลยค่ะ แน่นอนค่ะร้านนี้นะคะ เขาใช้ระบบอย่างพรีเมียมเลยในการทำงานนะคะ ดังนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่างานที่เราได้เนี่ยยอด follow ยอดไลค์ที่เราได้นะคะ มีคุณภาพมากๆเลย หากใครสนใจเข้าไปที่ Google ได้เลย แล้วก็ search คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ปั๊มฟอร์ ดอท คอม ค่ะ คำว่าปั๊มในที่นี้นะคะสะกดโดยใช้ไม้โทค่ะ นอกจากนี้นะคะ ร้านยังมี ไลน์ แอดด้วย เผื่อเพื่อนๆอยากคุยกับแอดมินนะคะ ก็ทักไลน์ไปหาได้เลยที่ ไลน์ แอสไซ เว็บซัพพอร์ต ค่ะ รายละเอียดนะคะอยู่ตรงนี้แล้วเหมือนกัน ร้านนะคะเปิดให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ เขามีแอดมินเยอะมากนะคะ คอย standby คอยตอบคำถามตลอดเวลา ดังนั้นทักไปตอนไหนก็ทักได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเช้าสายบ่ายดึกนะคะ ตีหนึ่งตีสองทักได้เลยค่ะ ต้องขอบอกเลยนะคะว่าร้านนี้แอดมินบริการดีตอบเร็วสุดๆไปเลยค่ะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ